อ่าอันนี้คือเนาะพี่น้อง
อ้าว บ่ได้แล้วผัวเขา
โหตกใจเลยคอยรถ ตกใจรถคอยรถ ฮะเฮ้ยบ่ได้มันบอกให้เจ้าป้าเมียเลยบาดนี้นี่
อ่าเห็นบ่เจอแล้ว
เห็นแล้วบ่เจอเจ้า
แต่ช่วงหนึ่งช่วงเขาบ่เตียงห่าง
อ่า
โอ้ยยังคิดหนักเลย
เป็นได้ช่วงของไอ้เตียงฮะ
ว่าคิดยังดีบ่ได้
เออเคยคิดบ่เคยคิดก็เคยเว้าสู่ของอ้ายเพิ่นพังอยู่บ่
บ่
เออเป็นได้ยังเว้าสู่เพิ่นพัง กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักเพลงกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย อ้าวว่าจะเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศน้ำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพบเจอกันเนาะพี่น้องเนาะบ้านเรือนของสาวตาบ่าวนุ่มพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเนาะพี่น้องเนาะ การเกี่ยมสิ่งของว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยในการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านแหละเนาะ อ่าปรับแปลงว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยตัวใดมัน บ่คักบ่แน่เนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดให้มันละเอียดเรียบร้อยว่าซั่นซะ อ่าเพราะว่าฮอด มือฮอดยามบัดเจ็ดแล้วจะไม่อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วมันบ่ทันพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่า หากะเกี่ยมไว้เลยว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ช่วงบรรยากาศยามแลงที่ก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าว่างเวียกว่างหยังก็หาเราขั้นบุ่มขั้นเบ็ดนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยาม อ่าให้ยามหน้าพี่น้องเอ้ยดำให้ดำหน้าแล้วก็เวียกงานคืออันเดียวนั่นแหละ ตกแรงมาหาใช้เบ็ดพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามาหากู้เบ็ดเนาะเบ็ดกบพี่น้องเอ้ย อ่าโลหนึ่งสี่ห้าสิบเงินละได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าต่อไปเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยได้ยินได้เสียงฟ้าต้อยต้อยอยู่นะ รักแน่ดีดอกเนาะไปพี่น้องเอ้ย อ่า นี่ดีดอได้นี่ ปาดโท สบายดีสบายดีจากได้เห็ดอ่า บ้องบ่
ก้องก่อน
เห็ดบ้องก่อนเฮ้ยเจ้าก็ไปเลยเนาะอันนี้ อาทูพี่น้องเอ้ยเอาฮอดยามให้ยามนาเข้าสู่ฤดูกาลพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดกบเอฟเอฟแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้คือเนาะพี่น้อง
อ้าว บ่ได้แล้วผัวเขา
โหตกใจเลยคอยรถ <laughs> ตกใจหมดก่อยรถ ฮะเฮ้ยบ่ได้มันบอกให้เจ้าป้าเมียเลยบาดนี้นี่
อ่าเห็นบ่เจอกับ
เห็นแล้วบ่เจอเจ้า
เจอกับน้องสูตรช้ำหนักเลยได้สูตรได้
เออ ยังไง อันนี้ คันเบ็ดบ่
แม่น
อืมจังไดเฮ็ดขายบ่หรือว่าใส่เอง
เออใส่เองแล้วเนาะ
อ่าถ้าว่ามีผู้ต้องการเนาะอ่าสามารถเฮ็ดขายให้ได้
ได้อยู่
อ่าสิสิฮับเฮ็ดอยู่บ่สมมุติว่ามีคนอยากซื้อนี่
ครับคำมีคน
อ่าเจ้าเจ้าสิขายแบบใด
แบบเว้าแหละ
อ่า หนึ่งร้อยด่าง สองแสนห้าสิบพันกีบเนาะอ่าตามที่เพิ่นขายในเพจเลยพี่น้องเลย อ่าแต่ว่า มักเบอร์ใดเนาะคันว่ามีผู้สั่งจับจองพี่น้องเลย อ่าโอ้โห แตกตึมรถ <laughs> พี่น้องเลย
ยันแต่บ่มีผู้ซื้อแล้วเฮ็ดบ่งาม
โอ้ ลองเล่าให้เบิ่งดูมันคักอยู่บ่ไหมตัวนี้ คันว่าคักเลยสิได้เอาสู่เจ้าเห็นแล้วเนาะ
มันบ่จะแก่บ่ได้ไหม
อืม
มันยังนอม
ยังยังยังอ่อนเนาะกำลังกระเทินนะว่าฉันซะพี่น้องเลย จังไดใส่นุ่มบัดนี้ยับยอจ้อจั่นเลยได้เนาะ
โดย
อ่าเรื่องการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานนี่พี่น้องเลย อ่ายับยอจ้อจั่นมาแล้วมีแต่ว่ารอบบัดนี้เนาะ รอเพิ่นเอามาเพราะว่างบหยังเขาก็มีเบิดแล้ว แต่ว่ายังขาดแต่คือข่อยเว้าหั่นแหละอ่างบเทพื้นกับโบก อ่ายังสองสามอย่างพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อแล้วเฮือนว่าซั่นซะเป็นสีโบกะโลโบ เนาะแต่ว่าบุญฮอดจอดถึงว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าสิบบ่ได้เศร้าบ่ได้ก็ซ้ำที่อ่ามีมาก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะได้เทพื้นเทหยังใส่ บานประตูประต่างว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าหยังนั่นได้ก็เอา
อืม ซำใดก็ซำนั่นแหละเนาะเพราะว่ามัน คือไอ้เตียงแล้วเนี่ยมันซ้ำนี่แหละบ่แล้วมันสิไปไสแล้วว่าต้องต้องแล้วง่ายแล้วเว้าแหละพี่น้องเอ้ย อ่าหลายคู่หลายคนเนาะอ่าเป็นกำลังใจช่วยกันพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ป้อพาใหญ่ป่านนั่นบ่ไอ้หนุ่ม อืม
โอ้ยพอเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดละน้อย
อืมเฮ็ดใหญ่ๆเลย
แม่น
เจ้าพ่อหันแล้วข่อยว่าอยู่เจ้าพ่อจังได้มาเอิ้นดองดองอยู่นี่ละ ซ้ำกันโลดแท้ๆข่อยเบิ่งคักเลย โอ้คันเบ็ดนี่ได้
โอ้ควันข่อยบ่
โอ้ได้จามเฉยเนาะได้ยินกะ โอ้ บ่คันเบ็ดว่าโอ้เราเฮ็ดใหญ่อันดีว่ะ
เลียกับบ่บาดนี่
อ้าโธ่
นั่นโลดข่อยเฮ็ดน่ะเลียจะช่วย
เฮ็ดน้อยมันมันหัก
อยากฮักติ ก็คือว่าอันแหล้วเนาะ ใหญ่ไว้ก็ดี
น้อยหลายก็มันอ่อนมัน
คันว่าใหญ่น่ะมันได้หลายปี
แม่น
ค่อยสามปียังไว้เราอยู่ แต่ว่าก็
ถ้าเฮา รักษามันก็อยู่ได้หลาย
แม่แต่ว่าก็ก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อยดอกก็ธรรมดาเนาะ ขึ้นกับเฮารักษาและยาใช้ยาหยังก็ล้างไว้เนาะ
คือคอยก็ช้างเทื่อก็
อ่า
เขาน้องเอามือใส่แล้วก็แล้ว
อืม ล้างไว้แล้วเงาขึ้นเอ่อถึงควรไว้หรือไว้บนขีดตะไคร้บนควนไผ่อูดตลอดนะ
แม่น
มันจังมอดบ่กินว่าซั่นซะ
อันนี้ก็ถ้าเฮาเฮ็ดนี่เฮานำไว้ก่อนก็ดีนะ
อ่าล้นล้นไผ่แล้วเนาะ
ลนไฟแล้วก็เฮาก็ย่างไว้ก่อนก็ดีนะ
อ่า มา เจาะหูบาดนี่เนาะทั้งนี้นี่เฮ็ดเอ่อเป็นนี่บ่
เขาเลย บ่ได้เคาะ
อืม บ่ได้เฮ็ดเป็นหูเป็นเข้า
แบบบ่ได้
บ่ได้บองบ่
บ่ได้บ้องนะแบบ
เอ อ
แบบบากบากเอาแล้ว มันใส่
พ่อยได้ข่อยไปซะ เฮาบากเข้าไปยามเฮาชิดนะแต่ว่าเฮาจับตามฮักต่อยเราได้นะ
ก็แม่นอยู่เขามาเฮ็ดน้อยได้
อ่าแต่ว่าใหญ่ก็คือว่าเนาะ อ่าแต่ว่าน้อยแล้วฮะ
น้อยบ่บัด
เออน้อยแล้วข่อยท่วงมาเดียวเฮ็ดน้อยซ้ำอยู่ไม่จิ้มแขว
ใจท่วงเนาะ
เออแต่ว่าก็พอดีแล้วมันจึงได้เหลาหน่อยเนาะอ่าจังบ่ได้ได้เหลาลายปานใดพี่น้อง อ่า ทางนี้กบเขียดคือสิได้อยู่ดอก
ก็ไปก้านก็ เห็นหลายอยู่
อืมน้อยแห้งแท้ตัวน้อยก็ ตัว ฮักได้
ตาม
ถึกตายอีกต่างหากว่านะ
อืม
ได้ถิ่มได้
เป็นทิ้ง
อ่า
ตาม
อ่าหักแล้ว อืม
เราบ่หลายก็เอาจักร้อยหนึงว่ะ
โอ้ยเจ็ดแปดสิบกับปานใดใช่เนาะ
ทางมันอยากเสียได้ข่อยมันบ่อยากบ่อยากจื้อนะมันใส่
ข่อยเบ็ดเอ่อแปดสิบดังเบิดสองปียังคือเก่า ปีที่สามปีนี่แหละยังคือเก่าอยู่
นะ มัน
นอกจากว่ามันหักและสายขาดว่าเท่านั้น
แบบหา หาหกสิบนี่เทื่อก็เหลือดอกสี่สิบข่อย
ปาดโถ
นั่นแล้วข่อย
เจ้าเอ่อไปใส่เอากบหรือเจ้าไปถิ่มเบ็ดนะ
พอแล้วแหละ พอแล้วแหละลืมนานลืมมันใส่ มันจื้อมันเองใส่แหละปะแล้ว
อืม โดย จังได้จะเอ่อ มาเว่าเรื่องเฮือนเฮาซะก่อนเป็นน้ำเป็นในนี่สิเอากระพุ้ยใช้มาใส่อีกด้วยโจกขิวเอาเบิดมือเบิดเว้นรถบ่
แบบว่าเฮาท่อนจากพุ้ยตัวนี้มาแล้วมันนั่งเฮาก็ นั่นนะแบบมันยังน้อยนะก็นั่นตืม
มือมือหนึ่งบ่เบิดดอกเนาะพุ้ย
บ่ดอก
คันว่าเบิดก็ตักเติมไปน้ำมันแหละเนาะ
อืม
จังบ่อยากยืมหมู่ว่าซั่นซะ คันยืมหมู่มันอยากเป็นอันคอง
ก็มันนี่ตอน อันตอนก่อตั้งเสานี่ก็ เฮ็ดไปนั่นแหละ
อืมคันว่ามีอีกพุ้ยหนึ่งก็ถือว่าพอดีงามอยู่เฮาเกียมไว้โลดนั่นนะ
เออมันบ่อยากมีช่วงแบบไผก็
อ่า ตรงน้ำเนาะ
โต่งน้ำเลย
ก็บ่แม่นว่าซั่นว่าซี่ดอกว่านุ่มไอ้เพราะว่าบัดยามมันฮ้อนมือเฮ็ดแหละเป็นหยังจะว่ายังให้หาเกียมไว้ฮ้อนมือเฮ็ดแหละ ย่านมันหลายเวียกว่าซั่นซะจักอันใดอยากช่วยเพิ่นแน่ จักอันใดอยากเฮ็ดหันเฮ็ดนี่แน่ที่เห็นนะ ย่านมันหดสิแล่นไปแล่นมา
และ ก็ เฮายามเฮานะเฮาก็ซอยอยู่ดอกยามว่างยามนั่นแหละ
แต่ว่าก็เฮ็ดนั่น แม่นก็คือเว้าและเห็นอยู่เนาะเจ้าก็ช่วยสร้างเพิ่นอยู่ก็บ่แม่นดอกพี่น้องไอ้ว่าบ่ช่วย ถึงว่าเป็นเจ้าของเฮือนก็ช่วยเพิ่นนํคือเว้าหั่นแหละ
ซอยได้เฮาก็ซอย
เพราะว่าเฮือนเจ้าของเฮาช่วยเพิ่นก็มันก็แล้วไว้ อ่าบ่ใช่เป็นเจ้าของเฮือนนั่งอยู่ซื่อก็บ่ได้แล้วเนาะ
ตัวเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดอยู่ดอก
ตัวใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดคือเว้าหั่นแหละตัวใดเฮ็ดบ่ได้ก็ปล่อย
แม่นเฮาบ่เคยเด้
อ่าโธ่บัตรตัวใหญ่ก็ใหญ่โพดโพลีโดเนาะ โพดโพเฮ็ดสามอันพอดีข่อยว่าน้ำเจ้านะ
น้อย
ถ้าข่อยได้ อืมข่อยว่าบ่น้อยซาข่อย น้อยบ่
บ่
อ่าพอดีข่อยเว้าอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่าตัวเรียบร้อยบาดนี้
เหลาละบัด
อ่าเพราะว่ามันฮอดฤดูกาลมันแหละได้เนาะโลหนึ่งห้าหกสิบ
ถึงเวลาแล้ว
ข่อยขายแล้วเช้านี่
อืม
อ่าเกือบได้โลหนึ่ง
ข้อยสะออนนั่นแหละข้อยอยากห่าวเฮ็ดอยากเห็นเบ็ดนี่
อ่า อืมปวดดองๆอยู่ติ
โอ้ย
เออพี่น้อง
มันพอดีกบมันกำลังใหญ่กำลัง
เออ กบมันกำลังอันนี้ได้พี่น้องกำลังห่าวกำลังหันว่าซั่นซะ
เออกำลังอัน
อืม เจ้าเราตอนนี้อ่าหาแปดเก้าโมงแลงก็แล้วแหละกินข้าวกินน้ำแล้วก็สานต่ออีก อ่าคอยเฮ็ดไปน้ำ เพราะว่าคันว่าตอนเว้นมื้ออื่นมื้อหื้นนี่เจ้าบ่ได้มีเวลาว่างนะ บ่มีเวลาว่าเราแม่นหยังดอก
ก็เราไปมือเล็กหน่อยนะ
อืมเป็นหยังจะว่าบ่มีเวลาเราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะคือทางหมอตาเราก็ได้แจ้งไว้แล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเนาะเราสิไปสั่ง อ่าเฮสั่งทราย เป็นปูนเป็นหยังนั่นแหละ เราสิสั่งเขามา สั่งเขามาเพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็คือได้ยินว่า เตรียมพร้อมแล้วว่าซั่น <laughs>
สร้างเพิ่นให้คอยหาไม้จักไปหา
ไม่ก็ไม่จังค่อยนะเนาะเพิ่นได้บอกเจ้าไว้อยู่บ่
อย่างนี้ก็ บ่นะ
เพิ่นเพิ่นได้ยินว่าน่ะไม่น่ะหลายเติบได้อ่าหลายเติบได้ อ่า
เงินก็บ่มีแน่บัดนี้เนาะ
ข่อยว่าถ้าว่าเฮ็ดเป็นม้าเนาะเป็นแป้นม้าบ่ไม้ตัวใดที่ว่ามันสั้นมันสั้นมันหยังน่ะข่อยว่าช่วงสิเฮ็ดได้อยู่อย่างเช่นเอ่อชุมไม่เช่นตัวมันยาวนี่เฮาก็เฮ็ดไม้นั่นมันเอาเฮือนมันเอา
แม่น แม่นล่ะ
ตัวค้ำตัวหยังก็เอาไม้ตัวสั้นเอา อ่าว่าทั้งนั้นก็สิบ่นี่ปานใดดอก ว่าที่เพิ่นสิเฮ็ดฮอบไว้บาดเดียวนี่
ไหวมันเนาะ
บ่ไหวทั้งมวลแหละอ่า มีแต่ว่าเฮ็ดแล้วผานี่ก็มั่งไปเนาะอ่ามั่งไปง่ายไป
แม่น
เทื่อละหน่อยแล้วว่าไปดึกใส่บาดเดียวก็ปักโอ้ยพี่น้องเอ้ยสิไปอยู่ดอก
หมดหลายเติบ
เบิดหลายเติบเก่าหัวแยกๆอยู่ โอ้ทางนี้จะเหมือนเฮ็ดอ่ากงๆไปจักไอ้หนุ่ม
กง
เออ มันบ่หลุดบ่
โอ้ยมันแห้งมันแห้งยอมครับ
เออข่อยว่าช่วงสิแบบว่ายามกบกินช่วงสิเบือกติดข่อยว่า
ปลาถ้ามันดองขึ้นแล้วก็เกาะปั๊บรู้เลย
อ่อน อ่อนน่วมลงข่อยว่า
ก็เกาะ ติดลำแค่นั้น
ทั้งนั้นผัดแข็งกระเดเลยได้บ่นุ่มเว้ย
อืมทั้งนั้นแหละ
แบบชื่อเลย
บ่ได้เห็ดแบบนี้
อ่าบ่ได้อ่อนว่าซั่นซะ
โอ้
อ่า
คนละสูตรเนาะ
คนละสูตรแต่ว่าแบบของเจ้านี่คล้ายๆกับเบ็ดปลา
ใส่ปลาก็ได้ตัวนี้มีสองระบบ
เออ เบ็ดปลาว่าซั่นซะ
เบ็ดปลาก็ได้เบ็ดกบก็ได้
แต่ว่าแบบซี่นี่ในการเรานี่มันอยากช้ากว่า
ใช่แล้ว
นะเพราะว่าเพื่อเขาสิคอยลาบให้มันอ่อนเด้ บัดฮอดมือใส่แล้วก็มัดดึงกงๆลงเนาะ โง่ลงงงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
อ่าประมาณนั้นเนาะเออ ไอเดียดีเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยคักคักคัก
ทางเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเป็นเรื่องรักเป็นรักบ่
อากาศช่องป้องคือกันแต่ว่าเงาแบบเงาแต่ว่ามันหับชื่อเลยว่าซั่นซะ
ซื้อแล้วเอาไปใส่ไปได้บ่
ทั้งฝ่ายช่วยๆก็เชียบคือกันนี่แหละใส่คือกันนี่แหละ
ทำตั้งขึ้นนี้
ตั้งคือกัน ตั้งหนึ่งคือกันแหละ
แต่นั้นชื่อเนาะ
เออแต่ว่าชื่อแต่ว่าบ่ได้โกง นั่นแหละเขาจึงว่าสามปีก็บ่ฮัก
พอแล้วจ้ะ
<laughs>
ต้องคอยในคำช้าได้มันก็บ่
อืม
แบบต้องคอย
แต่พอยัง
ว่ามันอ่อนเวลาถือกบมันมันอัน
เออ
ได้ได้ได้เด้
เนาะม่วนแล้วพี่น้องเอ้ยมันยับย่อจ้อจั่นมาแล้ว <laughs> ฮอดฤดูกาลเนาะ คันว่าฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวก็แม่นแล้วได้พี่น้องเอ้ย
น้ำ น้ำฝนตกก็เอากับใส่เบ็ดปลาก็ได้
เออตัวพี่น้องคัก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 สัน
เม็ดไปนั่นคอยสัตว์หมูเป็นใช้
เออไอเดียดีเนาะ
เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบเจ้าเห็นได้
เออบ่เป็นใช่เป็นยังไงว่าบ่เป็นใช่
ได้ใช้ไปได้
อ้าวก็คือกันแล้วเนาะ
คือกันดูแต่มัน เวลา เร็วแล้วแล้วบ่เคยนะ
อืม มันเหล่ามันอย่างเงี้ยว่าซั่นซะ
แม่น
อ่าก็พี่น้องเอ้ย แนวใดกันเนาะ <laughs> ยามแรงเนาะดังนั้นนอนละบ่ทางต้นกล้าเพิ่นน่ะ
นอน
เออใครแน่อยู่ฉันเนาะพ่อแม่เพิ่นได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่พี่น้องเอ้ย
ยังไปกินข้าวแรงครับ
นอนหลัดแรงเลย
โอ้
ปัดทุ อืม
ปงใช้อูแล้วรับเลย
ปงเสียอูรับเลย <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งว่าแล้วก็ไปเอาอันของฝากของต้อนมาให้ก่อนเนาะอ่าบำรุงอ่าวิตามิน
โดย
A B C D ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ารอบแรงๆเนาะ มาแต่เวียกแต่งานหน่อยเมื่อยดูดจอดเข้าไปปะกุ้ยคักก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งไปเอามาให้ก่อนเด้อไอ้หนุ่มเด้อ
โดย
อ่าถ้าก่อนจะเข้าพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ อ่าค่อยคำลงแรงก็ได้พี่น้องเอ้ยทั้งบ้านเฮือนน้องป่าคือได้ยินว่า มื้อนี้เนาะอ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิได้ เท เทพื้นว่าซั่นซะเทพื้นเฮือนพื้นเฮือนไผเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเด้อ คักแน่ดีได้ค่อยคำลงแรงคักอะไรมื้อนี้ อ่าบ่มีแรงกว่านี้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย น้องก็โกกไป <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าลำเบิ่งอันนี้ก็คือชีวิตอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคักอยู่ดอก เรื่องนั้นก็ยังบ่ทันเลิกเงินนี่จ้าเพิ่นก็ถือว่าใหญ่ทักแล้วแล้วล่ะพังนี่ เอ้าว่าว่านอนตื่นอีกแล้วบ่ โอ้ยแม่นอยู่บ่นอนนะ นอนไว้รับตาติ <laughs> เรียบร้อยบ่ โอ้ผ่านไปขั้นหนึ่งอะเนาะไว้เติบอยู่ หันใจแป๊บเดียวหนึงกินนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะไอ้นุ่มนุ่ม นุ่มกับนุ่มถือกันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ดีเท่กับเป็นปลากระป๋องเบ้าเตียงพู้นแหล้วเนาะไอ้หนุ่มเนาะ <laughs> ฮะบ่ได้ว่าพี่น้องเอ้ยยังก็ได้ว่าซั่นซะโอ้ ละเอียดกริบเลยเนาะ โอ้คัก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  อ่า ก้านละพันพี่น้อง อ่าถ้าว่ามีแต่ก้านบ่มัดก้านละพัน เอาไปโลดพี่น้องเลยไปเจาะหูเองซื้อหมากเอง มัดเอง
จักเขาได้ชื่อเรียน
อ่ากับหนึ่งเวนเช้าแล้วบ่
มา
แอบหนึ่งเวนเช้าแล้วจ้ะ
แม่นคุณแล้วมัน
ว่าปีที่แล้วนี่สิบห้า ใช่ทั้งนั้นได้ แต่ว่าทั้งนี้นี่จักเท่าใดเนาะ อ่าตัวโอ อันนี้นี่คือคือบากอยู่พื้นพี่นี่เนาะเออชุ่มข่อยบากค้างอันนี้นะ
แม่น
บากค้างนี่ค้างนี่ใส่ครัว
เฮ็ดไปนั่นก็ได้
อืมแต่ว่าอันนี้นี่ ข้อข้อดีของมันนี่คือคือหยังตัวนี้ หัวมันบุรินบ่
แม่น
เออแต่ว่ามันก็สิอยู่มันบ่ดูมไปหนาบ่บ่
เว้นว่านะ
เออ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 
นอกจากเล็กนอกจาก บ่บ่มีรุ่นแล้วอะไรนะมีแต่กระปูกัดนะขาดขุด
เออ เออพี่น้องเอ้ย นะเนาะพิธีใส่เบ็ดกบชื่อมันก็แบบชี่แหละไอ้หนุ่มไม่ใช่กับแบบชี่แหละ อันเดียวกันแหละ
เดียวกันใช่
อืมแบบเดียวแต่ว่าของเจ้ามันสิโกงลงชิแม่นบ่
ต่างแต่ แม่น
เออ
ต่างแต่คันมันสิ
ต่างแต่ขั้นมันเฉยๆอันเดียวอันเดียว
ก็ประเทศกงมันมันมีหองมันอีกเลยื
อ มของเจ้าก็ยี่ห้อของเจ้าข่อยก็ยี่ห้อของข่อยกันแล้วจ้ะคันว่าจ้ะ
งามไป งามไปอีกแบบเลย
เออข่อยก็บ่ยอมกันได้ เออ
แต่ว่าเขาแนมกับมันกับงามนะมันมีทรงมันเลย
เอออย่าแล้วจ้ะงามแต่ของเจ้าหั่นแหละ
มีทรงเลย
<laughs> พี่น้องไง <sighs> เนาะ ให้เนี่ยแต่ฝนบ่ตกเอาไม้มาไว้พี่เนาะ แต่ว่าเนี่ยเบิ่งก็คือว่าสะอาดสะอ้างเด้เป็นหูเป็นตาบัดนี้เนาะที่รถอายุอาญะอยู่
ไม่เลย
เออไม่ตกของลาแต่ว่าท่านน่ะเก็บเก็บลงไว้ข้างนั้นคือเก่า
แม่น
อืมว่ามันจะได้ใช้ไว้ไว้นี่แหละมันบ่โดนดอก บ่โดนเกินล้อดอก ผ่านไปสองก้านพี่น้องเอ้ยโอ้แสดงว่าเราไว้อยู่ได้ไอ้หนุ่มนี่
ไว้
ธรรมดาอยู่เพราะว่าไม้มันบางเนาะแต่ว่าคือไม้ไผ่บ้านนี่ซ่าได้
ใช่แล้วแต่มันหนา
มันหนาโอ้ยนังดอกแต่ว่าเจอพาใหญ่ๆเนี่ยนี่เฮงคักเลย บ่ไปบ่มา
บ่บ่เคยเอาจักเทื่อได้ไหมไปบ้าน
อืมทั้งนี้นี่มีแต่ไม้จากสังไพ่เนาะ
แม่นถ้าเอาเฮ็ดเบ็ดเบ็ดลักเป็นหยังเลยเอาได้
เออซุมข่อยมีแต่ไม้ไผ่บ้านนะ ถ้าบ่มีไม้ไผ่บ้านถือว่าจบ เป็นหยังว่าไม้จะไผ่อยู่พุ่นนั้นบ่มีลำใหญ่ขนาดนี้ มีแต่ซ้ำด้ามผ้าบ่หยังบ่นี่ข่อยจังว่ามาเห็นไม้ ทางไผ่ที่เพิ่นเอาไม้อันสารเฮือนน้องปลาข่อยจังว่าสะออนนะ อ่า
บนมันน่ะก็ใหญ่เนาะไหม
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเอาคักแล้วคักแล้วเนาะ อ่าโธ่ คักคักคัก หมดคำสิเว้าแล้วพี่น้องเอ้ยเราเราแบบสิคักไปเลย ครับมาแล้วข่อยสิมายืมน้ำเจ้าไปใช้เด้อ ให้ยืมอยู่ปะ
ได้
ได้ดิ
เป็นไง
เออพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้าหยอกเว้าแซวเว้ารู้หัวม่วนกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยขึ้นมาหากันแต่ละมื้อก็ได้มื้อใดมื้อหนึงบ่ขึ้นมาเชื่อรถทางไอ้หนุ่มนี่ต้องคิดแล้วโอ้ยเป็นจังไดเด้สมมุติว่าบ่ขึ้นมาจักสองสามมื้อเรียนว่าซั่นซะ
คิดอยู่ได้ตั้งแต่โอ้
อ่าไปจังไดเด้ว่าเฮ็ดแนวใดเอ่อบ่ถูกใจบ่ว่าแหละ
ไปไหนเด้ แม่นเคยเคยคิด
อ่า เคยคิดบ่
ยอมรับ แม่น
อ่า ผิดใจหยังบ่ติอ่าบางเทื่อบางทีก็บ่ได้ผิดใจดอกเนาะอ่าต่างแต่ว่าอ่ามื้อนั้น
มีแนวผิดใจบ่วะ คอยเรื่องเถื่อคอยทาง
เอ่อมื้อนั้นนั่นถือว่ามีเวียกมีงานทางอื่นบ่หรือว่ามีเวียกจำเป็นบ่เลยบ่ได้ขึ้นมาว่าซั่นซะ อ่า
พอมันนี่คนเคยเนาะว่าแล้วแหละคนเคย
ไปมาหาสู่ว่าซั่น มื้อใดมื้อหนึ่งบ่เห็นโอ้ย
อีกอย่างหนึงก็มาของมือละวันมือไรไปมาแล้วก็เหงา
อ่าเคยมีผู้เว้าผู้ลมนำเนาะอ้ายพี่น้องเอ้ยบ่ติเท่าดอก <laughs> อ่าถ้าเกิดว่าบ่มื้อหนึงว่าซั่นซะ บ่มาแล้วก็แบบบ่มีอิหยัง ทั้งนั้นเลยสมอยสมีอยู่นี่ ว่าวี่แหละ อ่า เดี๋ยวภายในทิศนั้นนั่นบ่เห็นแม้แต่นี่เลยแต่ว่ามาแบบกายพุดกายพุดนี่ยิ่งคิดเลย
ยังนัก
<laughs>
โอ้
เนาะ
คอยหาอย่างดีเลย
เออเป็นยังไงอย่างเด้ว่าซั่น จริงๆก็คือว่าแหล้วพี่น้องไอ้บางเทื่อก็เคยคิดได้ว่าเอ้ยเฮ็ดหยอกไอ้หนุ่มก่อนนะเออ แล้วเออสิคิดแนวใดว่าซั่น <laughs> ขี่รถกายเลยคนไทยก็มาคือเก่าพี่น้องเอ้ยหยอกกัน
เถื่อช่วงหนึ่งช่วงเขาบ่เตียงห่าง
อ่า
โอ้ยยังคิดนักเติบ
เป็นได้ช่วงของไอ้เตียงฮะ
ว่าพิษยังดีว่าได้
เออเคยคิดบ่เคยคิดก็เคยเว้าสู่ของอ้ายเพิ่นพังอยู่บ่
บ่
เออเป็นได้ยังเว้าสู่เพิ่นพัง
แบบว่าบ่ได้เฮาจักเองนะว่าแล้วแล้วก็แบบว่ามัน
เออเวียกงานเป็นอะไรว่าซั่นซะ
อย่างนี้เพิ่นเพิ่นก็เคยบอกแล้วนะแต่ช่วงเขามาแรกๆนะ
เออ
เพิ่นว่าคันว่านั่นแล้วก็ ว่าแล้วแหละทีมงานซุมเฮาก็แบบว่า บ่ได้ค่อยเข้านะเพิ่นว่า
เออเอาแล้วเอาง่าย
เอ่อเคยห่างแน่นะ
คือของอ้ายเพิ่นนี่เว้าขอโทษนะเนาะพี่น้องเนาะคันว่าเว้าผิดว่าซั่นซะของอ้ายเพิ่นนี่สิเปิดงานให้ อ่าเปิดทางให้ทางอ่าทีมงานน้องๆว่าซั่นซะเข้ามาว่าซั่นซะเนาะเอาแล้วเพิ่นสิเปิดทางให้ก่อน อ่าหลังจากนั้นก็คอยย้ำหน่อยถอยไป อ่าจังได๋สิเตรียมตัวอาบน้ำบ่ เออนั่นแล้วฉันเนาะเบิ่งไอ้หนุ่มเราหล่อเบ็ดจนได้สามขั้นเลยนี่พี่น้องเอ้ยว่าออกไปว่ามาละเพื่อน ถามชาวต้าก่อนเป็นยังไงช่วงเขาให้เตียงไม่ได้ขึ้นมา คิดคิดน้อยใจอยู่บ่หรือว่าคิดว่าเพิ่นให้บ่ <laughs> ไอ้หนุ่มเราเว้าสารภาพความจริงไงนี่ เออ คิดอยู่หรอวะเนาะเออบ่ว่าสู่ของไอ้เพิ่นพังเอ้ยเพิ่นสิฮู้ ฮ่าเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะนั่นแหละเนาะให้ไอ้หนุ่มเราคันเบ็ดก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งมุ้งครัว คำเข้าคำเข้าเนี่ยเบิ่งแต่เว้นเด้อสบายดี
อาบน้ำก่อน
อ่าถ้าอาบน้ำเนาะเอาตามสบายไอ้หนุ่มกันเนาะสิได้โกโตเดินทางกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ มื้อหน้ามื้อในพบเจอกันไหมถ้าว่าเว้นหน้ากินฮอดกระโทรหาคือตะดองจะเว้าหั่นแหละ
ตัวเอาหยังตัว
แต่อุปสรรคมีอย่างเดียว
ตัวทับตายเลย
นอกพี่น้องเอ้ย
จนอยากเบิ่งคลิปก็จนไม่เบิ่ง
อืม
ตัวทับตายแล้ว
อดเอาอดเอาเนาะ
จับโทรศัพท์
บ่ต้องอ่ะกระวนกระวายน้ำมันดอกโทรศัพท์นะพี่อ่านิ่นใช้ตัวเฮือนพี่ให้เฮือนซะล้านเป็นแล้วก่อนยังเว้ามัน
เออ
เออเอาตัวส้นตัวเศร้าให้มันแล้วก่อน
ขึ้นเอาอยู่ดอกนี่
เออ อดเอาลูกผัวก็ได้เบิดแล้ว ลูกผัวลูกเมียอยู่น้ำกันอยู่ บ่ได้นี่จังดอกเนาะ อดเอาอดเอาให้ตัวนี้แล้วก่อนว่าซั่นซะให้บนเฮาสิอยู่สิเศร้าพี่แหละเนาะ ไปสิได้กลับปะแล้วเด้อจันตะดองเจ้าถ่าเจ้าคองเด้อโดยโดยสบายดีสบายดี เราให้แล้วเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยหยอกชื่อหยอกชื่อเอาตามเวลาว่างเลย พี่น้องเอ้ยทั้งนั้นก็กลับแหละนะเนาะสร้างเม็ดเทือนนะเอ้ยจ้าเพิ่นนี่บ่นี่ โอ้เอาวิโก้คอยาวเลยมาเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยคักแล้วคักแล้ว มาฝังละขั้วว่าซั่น แล้วแล้วบ่สร้างมาเนี่ย ยังอยู่ ยังมือน ยังข้างนี้เนาะ อ้าโธ่ ใกล้แล้วได้ใกล้แล้วได้ โอ้ยไปทางใดได้เจ้เอ้ย เมื่อบ้าน เออ พี่น้องเอ้ยฮะโอเคพี่น้องเอ้ยพบเจอคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยน้ำไม่ลายพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งตะเว้นตกดินแล้วได้พี่น้องเอ้ยเอาลาก่อนพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเนาะเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ